กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าเตียงสิขึ้นไปทางบ้านนาทมพี่น้องเอ้ยเมืองพีนพู้นแหละเนาะ แขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าเตียงสิไปหาอ้ายวาสนาพี่น้องเนาะ อ้ายวาสนาที่ว่าอันน่ะ บ่าเตียงไปถ่ายคลิปตั้งแต่หลายเดือนก่อนแหละพี่น้องที่ว่า ถูกฟ้าผ่าหั้นแหละเนาะที่อ้ายเราผ้าพันหัวแหละพี่น้องอ่าตายคืน อ่าสามมื้อเนาะสลบสามมื้อไปคืนอยู่ห้องห้องหมอหรือว่าโรงพยาบาลหั้นแหละพี่น้อง บัดนี้อ่าเราก็แบบพิการเลยย่างบ่ได้เลยช่วยเหลือตัวเองหยังบ่ได้เลยเนาะ อ่ามีแต่แขนก็ข้างหนึ่งใช้งานได้ข้างหนึ่งพอได้จกกินข้าวกินน้ำพี่น้องแต่ว่าเรื่องย่างเรื่องหยังนี่ไปไสบ่ได้เนาะ ไปเป็นอัมพาตครึ่งซีกเลยนะพี่น้องเอ้ย อ่า ลำบากหลายแหละชีวิตเราเนาะบัดนี้มีทั้งมีผู้เพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าแม่ฮักบ่เตียงหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ อยากเฮ็ดเรือนให้เราพี่น้องเอ้ยเรือนน่ะเป็นเรือนของอ้ายเราอ้ายเราที่ผ้าพันหัวนั่นแหละพันหัวเราแล้วก็แบบหนีความผิดหั้นนะพี่น้องแล้วก็หนีไปเลยจักไปไสเลยบ่มาเลยตอนนี้เนาะ เป็นห้าปีหกปีแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่านี่ แม่เราก็บอกว่าก็คือแบบว่าตกเป็นของเราแล้วแหละอันนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ย อ่า แม่ผู้เพิ่นก็เลย อยากต่อเติมเนาะให้มันแล้วมันทั่วหั้นนะให้เราเข้าไปอยู่ในหั้น พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราอยู่กระต๊อบน้อยๆตอนนี้นะพี่น้องเอ้ย เนาะอ่า ก็เลยแม่ผู้เพิ่นอยากต่อเติมอยากก่อขึ้นแล้วก็โบกเทพื้นเทประตูประต่างให้มันแล้วแล้วก็ให้เราไปอยู่ ในเรือนหลังนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เตียงก็เลยโทรหาเราให้เราถามช่างเบิ่งอยู่ในบ้านหั้น แบบเบ็ดเสร็จเลยนะพี่น้องเลยทั้งก่อทั้งโบกทั้งประตูประต่างทั้งเทพื้นเทหยังนะ เบิดเท่าใดพี่น้องเอ้ยพอดีเราบอกมาว่าสามสิบล้านกีบพี่น้องเนาะ ป๊าแพงอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยแต่บ่เตียงบอกแม่เพิ่นไปแล้วเพิ่นว่าบ่เป็นหยังเพิ่นรับได้พี่น้องเอ้ย เนาะแต่ว่าเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียง ก่อนนะพี่น้องเอ้ยจำนวนสิบล้านกีบ นี่เนาะบ่เตียงก็สิเอาขึ้นไปให้เรามื้อนี้จ่ายค่าสร้างก่อนเพิ่นสิเล็กซื้อลา ซื้อหินบล็อกหินบล็อกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดก่อนเนาะ ก็สิสิจ่ายเป็นระยะระยะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสร้างบ้านเฮานี่ ต้องเอาเงินไปให้เพิ่นก่อนนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่มีเงินทุนเฮ็ดเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นแต่ว่า บ่มีทุนสิไปซื้ออุปกรณ์มาเฮ็ดให้ก่อนหั้นนะพี่น้องคือต้องเอาเงินมอบให้เพิ่นก่อนเนาะอ่า จำนวนใดจำนวนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ที่เหลือก็แล้วแล้วจังเอาให้เพิ่นบัดนี้เนาะ ก็ไปไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย ว่า เรือนซานเราสิเป็นแบบใดพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดให้เราหั่นแหละแต่บ่เตียงไปเบิ่งแต่ก่อนก็ใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย
โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็บ่เตียงได้มาฮอดเฮือนเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละก็อยู่นี่แหละเฮือนเราพี่น้องเอ้ย สบายดีอ้าย
เอาสบายดี
อ่าโดยสบายดีแม่สบายดีอ๋อนี่แม่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอันอันนี้ได้ใช่เป็นพี่น้องบ่
พี่น้องหลานสาว
อ๋อหลานเจ้าบ่
แม่น
โอ้โดยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปใช้บ่มื้อนี้
บ่ได้ไปไสอยู่
อยู่ เลิก
อ
ไปดองเลิกดอง
ดองเด้ว่าไปดองเด้
ื ม
มาแต่กินดองแล้วก็อยู่
โดยเฮามาแวะมื้อนั้นพอดีคือได้ยินอ้ายเพิ่นว่าไปต่อยแค่บ่ดอกบ่แดงบ่เจ้าไปบ่ตะเกา
ไปเกี่ยวหญ้า <laughs> แม่น
เกี่ยวหญ้าบ่โอ้
เกี่ยวหญ้าคาเด้แม่มุงไว้อันไผ่ไว้
โดย โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยไปเกี่ยวเกี่ยวมาเฮ็ดหยังอันนี้แม่มุง
หน้าไผ่ว่าอยากมุงตูบนี่แล้ว
อ๋ออยากมุงตูบให้อ้ายเพิ่นนี้
แม่น
โอ้พี่น้องเราก็อยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> อยากหักเลยเนี่ย
อืม มันสิลงแล้วได้ระวังได้เอ้ยเนาะอ๋อ
<laughs>
ก็เมียมีควายงัวเข้ามาตัวหนึงนี่ชนนี่ลงเลยได้นี่หะนี่ลง
บ่แล้วคำมา
แต้ม
เลยได้นี่
คำมาแล้วก็อัดแล้วประตู
เลย
อื
ยันงัวเข้ามาโค
ลงเลยเด้ขางมึงน่ะเว้นบ่
ม
อืม
มันเช่มาทางพี่หมดเลยเด้
โดย <laughs> โอ้
จักสิเฮ็ดได้พอก็เฮ็ดหยังบ่ได้พันผ้าก็บ่ได้
โด ย
เป็นหลอยเป็นจังนั่นสิเฮ็ดได้ใด
อื มนี่เนาะ
แม่ก็เฮ็ดบ่ได้
พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งอ่าเฮือนซานเราพี่น้องเอ้ยนี่แหละเพิ่นเฮ็ดแล้วก็แบบมุงหลังคาขึ้นเนาะพี่น้องเนาะมันกว้างเลยพี่น้องเอ้ยก็มันสิแพงเนาะครั้งแรกบ่เตียงว่าก็ว่าแพงแต่คิดไล่คิดไปคิดมาเบิ่งมันก็สมมาพาควรพี่น้องเอ้ยมันสามห้องเนาะหนึ่งสองสามสามห้องบ่ฟังนี่อีกสามเป็นหกห้องพวกพี่น้องเอ้ยป๊าดโตนี่แล้วก็หินจี้นี่หินจี้มันก้อนหนาใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะมันแพงอันนี้นะโอ้แล้วก็โบกแล้วก็ประตูภาคกลางอีกสมมาพระควรพี่น้องเอ้ยรวมทั้งค่าส่งค่าสร้างอีกเนาะพี่น้องเนาะโอ้โธ่โดยยังแม่นี่น่ะยาสูบบ่นี่
ยายาเมา
อืม
เขา
โดยเนาะพี่น้องเนาะแถวนอกนี่ก็คนเฒ่าคนแก่เพิ่นยังใช้แบบนี้อยู่ได้อพี่น้องเอ้ยอ่าไปตากแดดแล้วก็ซอยสูบเอาเนาะโอ้โดยโดยโดยนี่พี่น้องเอ้ยเฮือนนี่ก็ตั้งแต่อ้ายเพิ่นบ่นี่นะเฮ็ดไว้นะ
แม่
อืมพี่น้องจักปีแล้วเฮ็ดนี่อันยาย
เจ็ดปีเลยเด้
เจ็ดปีแล้ว
แม่น
โอ้เดี๋ยวเด้อขอขอโทษเด้อ
นี่ไปนี่ก็ จ้ะ
อ่าบัดนี้เพิ่นก็หนีไปเลยผู้พันหัวอ้ายวัฒนานะ
แม่นแหละนี่ไปแล้วก็บ่ได้มาเลยบ่ได้ยินข่าวเลยจักอยู่ไสจักตาย
อ๋
จักอยู่ทางใต้จักอยู่ทางเหนือ
จักเป็นบ่รู้
อ
บ่ฮู้ข่าวฮู้ข่าวบ่ได้ท้าวมาพอหาแม่เลย
จักอยู่ไทยจักอยู่ลาวตอนนี้บ่จักเลย
บ่รู้
บ่ฮู้
บ่รู้
โอ้
เฮ็ดได้จังฮู้บ่ได้ขึ้นมาหากันไปสิฮู้อ้ายเอ้ยว่า
เนาะ หนีความผิดด้วยนะคำเว้าแล้วก็เนาะ
แม่น
อื
มีความผิด
ม
คันว่าท้าวหากันยังไคว่าเออมาบอกว่าแม่เอ้ยเฮาอยู่จุดนั้นจุดนี้เด้อยังไค
อื ม โด
อันนี้บ่ได้บอกจุดใต้จุดเหนือเนาะท่านไรสิฮู้ว่า
ย
อืม
อืม อันนี้นี่น้องน้องสาวเจ้า
หลานสาวลูก
หลานสาวอ๋อ
ลูกอา
โดยเพิ่นมาลิ้นบ่ใช่เฮือนเพิ่น
พู้นกำลังพระทาง
อ๋อ โดย
ไกลอยู่ดอกไกล้กัน
โอ พี่น้องเอ้ยเนาะเจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีก็ยังบ่แล้วแล้วก็บ่ได้มีแนวเฮ็ด
อ๋อ
ซื่อๆเฮ็ดได้ฮะ
บ่มีเงินมีคำเฮ็ดคือจัง
บ่บ่มีแนวสู้
หาเงิน
ซี่แหละ
ต่อเนาะ
ได้สิบได้สิบ ยามอึดยามอยากก็ซื้อข้าวกระป๋องข้าวโลกินนี่แหละเฮ็ดได้ไดซะ
อื ม โด
ขอนำเอื้อยนำน้องก็
ย
เอาไปเอามาของเพชรได้กินก็บ่มี
เมื่อย อ้าวเป็นนี่
ปลอมเชิงเพชรเป็นนัวเสียแล้วก็แล้ว
อื ม
ไปหาได้เพียงช่องเท้าอันนี้หาเขาเลย
ไปแย่มา ไปหาแย่บ่ได้บ่เห็นหุ่งหังบ่ได้งานขึ้นไปอันเดียวหมด
อา
หำงุ่ มลิ้มหมดคือกันหมดจิไปแย่ตัวที่บุ้ยบ่ไปแล้วว่ะ
เฒ่าแล้วเนาะ อื
ข้าวกินก็หมดแล้ว
ม เบิดแล้วข้าวน่ะอ๋อยังแต่ข้าวปลูกบัดนี้
หมดแล้ว ยังข้าวยังแต่ข้าวปลูกนะ แม่น
เฮ็ดได้ไดซะสิสีกินบ่ข้าวปลูกกะ
โอ้ก็บ่ได้ซีแล้วหาขอกินนี่แหละ
<laughs> หาขอเอา โอ
บ่ขอสิเฮ็ดได้ฉันเงินซื้อก็บ่มี
้ เนาะ
เงินซื้อก็บ่มีไปหาเพียงบ่เห็นหุ่งเห็นหน
โพดโพ สอบหนึ่งนี่ได้กินเฮิงเติบบ่
โฉบหนึ่งก็เฮิงเติบมันบ่ได้หลายคนบ่ได้สามสี่คน
อื ม โดย
แต่ครึ่งเดือนสอบหนึ่งนั่น
พี่น้องเอ้ย อืม เจ้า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  พี่น้องเอ้ยสอบหนึ่งได้ครึ่งเดือนเนาะ
แม่น
อืมโดย สอบข้าวสารน่ะเนาะ
แม่น
อ๋อ
แม่ว่าผู้เฒ่ากินบ่หลายเด้มันก็บ่เปลือง
อื ม
คันว่ามีแต่ผู้หนุ่มมันบ่ฮอด
โดย
บ่ฮอด
จักคนนะอยู่นำกันนี่
สี่
อื
เท่าแต่สิ
มหลานไปไสซะหลานเจ้า
หลานก็ไปหาลิ้นนำมันนี่แหละของบ้านตามเพลงมันไปปะไปปะไปหั่นแหละ
อาเจ้าอายุจักปีนะยาย
บ่รู้จักซ้ำ
บ่
แก่เติบแล้ว
บ่จักเลยเนาะ
<laughs> บ่รู้อายุแล้วแม่บ่ได้บอก
อ๋อแต่คราวแต่กี้เพิ่นบ่ได้จดได้แต้มไว้เนาะแม่เนาะ
แต่กี้เด้
บ่แหละ
อื
เนาะว่ามันแม่นบ่คือเดี๋ยวนี้
ม อืม
แต่ข่าวสงครามเพิ่นบ่ได้จดได้แต้มให้แล้ว
แบบ อืมบ่ได้สนนะว่าได้ก็เนาะได้มาเลี้ยงใหญ่ก็ใหญ่ซื่อนะ
แม่น ใหญ่แล้วก็ใหญ่บ่ใหญ่แล้วก็ตายแล้วก็ไปทิ่มเท่านั้นแหละ
<laughs>
บ่ได้คือเดี๋ยวนี้ได้เกิดมื้อนั้นวันที่นั้นเดือนนั้นปีนั้นยังไคเดี๋ยวนี้เออ
เออ แม่น
ไคว่าเฮาได้กำหนดเนาะว่าเท่านั้นปีเท่านี้ปีอายุนะ
อืม
ว่างั้นอีกอย่างบ่อยู่ป่าอยู่ดงเนาะ
โด
<laughs>
ยแต่กี้ที่อยู่ปงอยู่ป่าพู้นพี่น้องเอ้ย
อืมอยู่ป่าอยู่ดง
ยายเพิ่นก็ อ่าอยู่อยู่อยู่นี่แต่อันนั้นเลยแน่น้อยเนาะไปไปไสบ่ได้เด้ตลอดชีวิตเลยเด้นี่เนาะ
บ่นะ
อืมจนลึงเลยได้พี่น้องเอ้ย เลาก็นอนอยู่นี่เนาะหม้องอยู่หม้องนอนเลา
อืมเว้าเว้านำ
อันนี้ก็สิเซเด้พี่น้องเอ้ย
เว้า อืม
นี่
อืมอยู่ต่างประเทศ
โอ้
โดยโดย
ลมมันก็สิมาทับกันได้
เนาะ
<laughs> ให้เริ่มมันก็มาพี่แล้วตะผู้มา
ล้มลงมานี่ก็
ถ้าว่าลมกลางคืนก็พอให้
พี่แล้ว
เอาเอาเอา
สิคานออก
อดเอาจักหน่อยก็จั่งจั่งอยู่เรือนใหม่เนาะ
อืม
สาธุให้ได้อยู่ในอายเอ้ย
อืม
สาธุ
มาซอยแน่
โดย
เพราะว่า
ดีใจบ่สิได้เรือนใหม่
โอ้ยดีใจเอ้ยว่าเห็นอันอายมาไปสิกา
ดีใจดีใจ
บ่
เบิกบานเอาไปหล่นหัวใจฮะ
เบิกบานเลยโอ
โอ้ย
เฮ้เฮ็ดหลานสาวกับป้าเข้ามายัง
้
ดีใจเบิกบานออกเท่าไรบ่ว่าอีก
หลานสาวว่าโอ้ยเพิ่นมาซอยนี่แหละซอยผู้อ้ายผู้เปลี่ยนน่ะโอ้ยเฮาก็สิไป
อืม
หน้าก็ใหญ่บ่ได้บ่ว่าดีใจเด้เห็นอายมาไปสิก็โบ
อืม
อืม
ดีใจกว่าพี่ช่างอีก
หลานก็ดีใจนำเห็นแล่นมานำหลังป้า
เออ
มาซอยแน่อายเอ้ยเพราะว่า
โดย
ได้บ่อยู่บ่เช่าแน่พอมันอันนั้นแน่
โดย เพราะว่ามันพอกระเทินอันนี้เนาะเพิ่นอันน่ะแม่รักเราแหละเพิ่นก็เลยแบบว่าอยากก่ออยากนั่นขึ้นให้มันแล้วซะแล้วก็เทพุงเทพื้นพอได้อยู่หั้นนะ
ยานที่ได้ อืมจะทู่แน่อายเอ้ยมาเฮ็ดให้แน่เพราะว่ามันอันพอขึ้นๆพอมันคือๆแน่นะ
เอ อ อื มก็บ่ได้ขึ้นแหล้วบ่ได้คือแหล้ว เพราะว่าคุยกับคุยกับช่างเพิ่นเรียบร้อยแล้วก็เทพื้นแล้วก็โบกคักแน่โลดแหละมีประตูประต่างเรียบร้อย
อะลีอะลอนี่แหละเนาะ เอออันนั้นแล้วจังว่าเอออันนั้นจังว่า
อ่า
เพราะว่าคือบ้านคือเมืองแน่นะ
แม่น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 
อืม
คือแล้วเรียบร้อยเบิดหั้นแหละ
เออแม่นอืม
เนาะอ่าเพราะว่าตอนนี้มันไฟก็มีแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
ยังเหลือแต่ก่อขึ้นแล้วก็โบกให้เลาใส่ประตูนั่นก็เทพื้นแล้วก็เลาอยู่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมแม่นแหละ
อันนี้เรือนยายอยู่ปัจจุบันก็เดี๋ยวนี้อันนี้เนาะ
เออแม่นแหละ
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ยผ้าไม้กระแตะ อันนี้เอามาแต่ไสอันนี้อันยาย
<laughs>
พานี่ฮะ
ไปตัดอยู่หัวผู้พู้น
ไปตัดหรือบ่
ไปตัดอยู่ภูความมายะ
ตัดอยู่หัวผู้มาแล้วก็ซะ
ไม้ไผ่บ่อันนี้
ไม่
ไม้ผะไม้
ฮะ
ทาง
อ
พาง
ความมาหยางเดี๋ยวนี้ให้เต็กหาบ่ได้เขาทางป่าหมดเลย
ืม คือเราเข้าไปข้างในคือมีแต่สวนยางบัดนี้
เขาทางไห้หมด อือเขาทาง
แม่นมีแต่
อ๋
หมดเลยแม่นแหละ
สวนยางบ่มีนะบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้หายากนะ
อ โดยโดยโดย
อย่าเออมัน
บ่เป็นหยัง
ใช่ไหม
<laughs> เคยลืมนี่เนาะอืม
เด้อ
เคยลืมมาเลยเด้
ติดปาก
โดยโดยโดย
มันเคยติดปากมาเลย
<laughs> อืม
เพื่อสิไปหาได้เดี๋ยวนี้ก็บ่แม่นง่าย
เอาซั้นเรา ไปยกข้าวมาให้ก่อน ซื้อข้าวมาให้พร้อมกระสอบหนึ่ง
เจ้า
อืมพอดีเลยจังว่าบ่จังหวะบ่มีข้าวกินเลยเนาะ
แม่นขอบมุกขอบใจหลายๆแล
อา พี่น้องเอ้ย้
วสาธุแล้วผู้ซอยกะให้เจ้าอยู่ดีมีแรง
ไปไปนั่งอยู่พู้นไปนั่งอยู่เตียงในพู้นก็ได้ยายอันนี้มันบ่มีหม้องวางนะเราสิเอากระสอบข้าววาง โดยโดยอันนี้น้องชายหล้าเพิ่นสบายดีสบายดีมายกเอาข้าวแหน่
มา ช่าง มึงลูกเลาะมาเฮ็ดช่างเลย
นี่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้อันหลานเนาะหรือว่าลูกชายหล้าเรายกไปพู้นแหละไปปะไว้นำบังแม่เจ้าพู้นเด้อ โดย โอเคนะพี่น้องเนาะ อ่า เดี๋ยวบ่เตียงก็สิเอามาให้ อ่า แม่ป้าเพิ่นก่อนได้อยู่ได้กินเอากับไข่เด้อตู้เด้อ
เจ้า
อันนี้ก็อ่าขนมปังกับนม อืมไว้ กินตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้า
แล้วก็มีนมมีปลากระป๋องมีหมี่มาฝากเรา <laughs> มีหยังกินแลงมื้อนี้ตู้
บ่มี
บ่มีบ่
<laughs> บ่มีมื้อนี้
โอ้
บ่มีแล้วบ่ได้ไปหาเพียงมื้อนี้มาแต่ดองน่ะกะ
โดย
ผู้ไปก็ได้กินผู้เปียก็บ่ได้กิน
โดย โดยอ้ายเพิ่นก็บ่ได้กิน
บ่ได้กินแล้วบ่ได้มีเอาแนวมาให้
อื
ไปขอนเขาก็บ่มี
ม อืม
ขอนเขาผู้อยู่หันก็ขอดีกว่าลาบมาให้ละอันผู้เปียเขาว่าบ่หานเขาว่าบ่หานเอาแหละเอ้ยบ่หานเลยยาแม่ว่า
โด ย อ๋อ
บ่หานเลยยาแล้ว มา
โดยเราก็นั่งอยู่หั้นแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่งอยู่หันแหล้วไปทางใดก็บ่ได้
ไปไสก็บ่เป็น ไปไสก็บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
ถ่ายนักถ่ายเบาก็นั่นแหละขุดคุ้มเมา
อื ม
สิเฮ็ดได้ฉันไปบ่ได้
เซไปเลยเนาะ
สิไปลิ้นน้ำหมูสิย่างมานี่ก็ยังย่างบ่ได้นะลุกแต่หันก็นั่งในกระตุกอันนั้น
อืม อืม
บ่อนอยู่บ่อนเช้าก็ลุกเมื่อยนั่งแต่หันก็ขึ้นหันเมื่อยนั่งหันขึ้นลงมานี่อีก บ่อนยับบ่อนใหญ่เท่านั้นแหละบ่อนอยู่ผู้เปียกะ
โดย
จักสิเฮ็ดได้
อ๋อถ้ามีมีรถขอกรถเข็นเราสิพอไปได้อยู่จักนี่เนาะแล้วมีล้อซุกนี่
จังว่านี่แหละ มันบ่มีนี่แหละ
โอ้โดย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  พี่น้องเอ้ย อืมแต่มีรถเข็นมีวีลแชร์จั่งซี้ให้เลาไปได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้
จังว่าจังว่าสิพอไปได้อีแล้วว่า
อืม
ได้สิย่างก็ย่างบ่ได้สิเฮ็ดอะไรก็ เฮ็ดบ่ได้แม่ก็บ่จักแน่สิว่านี่ได้ เอาไปปัวก็หมดเท่าไรแล้วจนเป็นหนี้เป็นชีนบ่มีไร่บ่มีนาก็เอาไปปัวเพิ่นนี่แหล้วมันบ่แม่นง่ายเด้ หยิบจนก็เบิ่งว่าเห็นบ่แพ้หั้นเนาะบ่กว้างๆหนึ่ง
อื มแม่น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 
โอ้จนจะว่าว่าเจ้ากูเกือบปัดดินนอนพุ่นเลยนะ
โอ
หากว่าค้ดีอันบักอันนี้ แปลนไปทำงานเพราะได้ปอนหนีเพิ่นฮะ
โด
ว่าเพิ่นทวีดอกเนาะยืมเงินเพื่อน
ย อืมแต่ก่อนหั้นเนาะ
เฮ็ดได้แต่ บ่มีเงินจะกีบ
โอ้ลำบากอีหลีแหละพี่น้องเอ้ย พาเลาไปหาหมดหาหมอนี่บ่
ไป
อื
หมอจอดในกาล้านหนึ่ง
ม โด
ก็ยืมนี่แหละยืมหมู่แล้วก็
ย
น้องชายแล้วไปหาทำงานใช้เพิ่น
อื ม โดยโดยโดย พี่น้องเอ้ย
ก็อ้ายเอ้ยน้องแล้วเขาซอย
อื
ก็บ่ได้ติเขา
ม อันช่างผู้ที่มาเฮ็ดเรือนให้เจ้านี่ คนอยู่ในบ้านนี่บ่
คนอยู่ในบ้านนี้
อ๋อเพิ่นก็เฮ็ดคักอยู่บ่
คัก
โดยโดย
ก็หาเชียนเอาบอนคักแล้วบอนเขาบ่คักแต่ก็แม่บ่ได้เอา
อา เพราะว่าเราเราก็บ่รู้เนาะมันไกลบ้านเรา
แม่น
พี่น้องเอ้ยก็ได้ให้ทางแม่เพิ่นติดต่อหา
แม่นี่แหละแลนน่ะเขาเจ้าบ่อยู่พวกอาหารเขาเจ้าก็เฮ็ดงามอยู่หันเด้หันเด้หมดอย่างหันเด้เฮือนหลังนี่หั่นเขาเจ้ายังบ่แล้วนะเงินเขาเจ้าบ่พอเนี่ยนะนี่นี่
อื ม อืม อ
เขาเจ้าก่อขึ้นแล้วนี่
ืม
หลังตัวนั้นหั่น
โดยโดยโดย
หากเงินเขาเจ้าบ่พอเขาเจ้าก็ยากเขาเจ้าทำงานต่อ
อ๋อ
อันผู้เจ้าเฮือนน่ะยังอยู่ทำงานอยู่สวรรค์พุ่น
อ่า
แต่โอนเงินมาเฮ็ด
ก็หาตัวมันคักผู้มันคักกันแหล้วเฮือนเจ้าเนาะ
จังว่าเอาผู้นั้นและเอาผู้เฮ็ดอันนี้นี่แหละเห็นว่าว่า
โด
คันไว้หันข่อยสิเฮ็ดเจ้าก่อนยันทางนั้นมีเงินแหละสิไปเฮ็ดตัวนั้นของงบเขางบเงินให้แล้วเด้นะฮะ
ย อืม โดยเอาเบิดเบิดเงินแล้วเพิ่นน่ะ
มืดเงินแล้วยังดำเนินหาเงินต่อ
อ๋อ
แล้วแม่ก็ไปหาเพิ่นหาแล้ว
โดย โด
ไปหาเพิ่นแล้วมาเฮ็ดเฮือนนี้ว่า
ย อ่า
เพิ่นก็อยากได้ให้ไวๆอยากให้ขึ้นอยู่ไวๆอยู่เฮือนก็เบิ่งสิทับหัวแล้ว เขาเจ้าว่าเออได้ได้ได้
อืม
บ่ได้ก็ว่านนี่ก็ท่า
โดย
<laughs> ยันว่าสิมาแต่ว่านนี่
อื ม โดยเพราะ
พวกสร้างมารอมื้อนี้ก็มารอคำโอ้ยไปหากินก็ได้ยายเอ้ยว่า
อ๋อ
เออเพิ่นว่าไปหากินก่อนยายเอ้ยค่ำแล้วคือสิบ่ได้มาแล้วมื้อนี้
โดย
แม่ก็นะ
โดย มานั่งคุยกันก่อนพี่น้องเอ้ย กับอันน่ะ อ้ายเพิ่นเนาะ กินบอกก้อนเท่าไหร่นะอ้ายอยู่พี่น่ะ
เก้า
พันเก้าอ๋อมันเอาก้อนใหญ่นี่เนาะ
จะมาส่ง ใหญ่
อะก้อนใหญ่แล้วมันพอไว้นะแม่ว่าคันสิเอาดินจีมันผัดสิหลายผัด
อื ม โด ย
เงินเฮาผัดสิบ่พอบัดนี้หั้นนะ
อื ม
ผัดงบหันงบนี่แน่เล็กลักมานั่น
โดย เนาะ ตัวนี้เอาดินจี้นี่ช่องก้อนสองพันบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
โดย
ดินจี้แพงกว่าดินบล็อกอยู่เลยพี่น้องเนาะแต่ว่ามันมันก็ทน
มันหมันเด้ มันทนเด้
เออมันได้มาตรฐานนั่นแหละ แต่พวกเล็กพวกลาพวกนั่นก็ ให้สร้างเพิ่นบ่ซื้อมาเองหรือเจ้าซื้อมาเอง
เขาเจ้ามันให้เฮาไปซื้อเองเด้
อืมเจ้าจะไปซื้อในไหนซะบัด
บ่แล้วก็อันให้อันพุ่น
ให้
พอหั้นแหละไปนำ
พ่อกับน้องแล้วไป
พวกสร้าง
อ๋อ
ไปแล้วก็ ไปสั่งเขาแล้วก็ มาเอาเงินเฮือนเฮา
อืม
เล็กเส้นมันสิตกจากเส้นเฮาสั่งเขาบอกเฮา
อืมอืม
สมมุติว่าคานมันก็
สร้างเขาสั่งเราไปเอาเท่านั้นเซ็นเท่านี้เซ็นนะนะแบบว่า
อื
เขาละว่าเขาเจ้าว่า
ม
คาน
ให้เอาเงินได้เงินมาก่อนแม่เฒ่าเอ้ยได้เงินมาแล้ว
คานมันก็ทับคานเหล็ก
จึงออกไปเอาเฮาออกนำเล็กแบบนั้นแบบนี้เพิ่นว่าสร้างหั้นว่า
อื ม แต่คือคือแบบว่าถ้าถ้าเจ้านี่เป็นคนจ่ายเงินว่าง่ายแต่ว่าให้ไปนำกันกับช่าง
โดยโดย โดย
แม่น
เออโอเคโอเคจ้ะอืม พี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าอยู่บ้านนอกเฮานี่ช่างเพิ่นบ่ค่อยมีทุนเนาะ มีแต่ทางเฮาซื้อแล้วก็ให้เพิ่นเฮ็ดบ่
แม่น
โดยโดยโดย
แม่นมีแต่มีแต่
เพิ่นเป็นคนเฮ็ดเป็นแต่ทุกอย่างเฮาซื้อเบิด
แม่น
แม่น
อืมโดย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  เอาซะบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าประมาณจักมื้อแล้วเลยนี่แล้วเบิดเลยน่ะ
มีแต่สร้าง เพิ่นว่าสามทิศปลาย
คันเพิ่นว่าว่าเงินเงิน
สามทิศปลาย
คันว่าเงินพอ
เงินพันแหละเงินพ่อแหละแม่นแล้วไว
อ
ก็มันก็สิบ่
ื ม
บ่แล้วไวมันสิมันสารเงินแล้วเครื่องออกก่อนหมด
อืมอืม
ตัวเล็กเส้นเฮาเบิดเอา หาเงินหาเงินบัดนี้
อืมอืมอืม
ปูนหมดก็หาเงินดินบล็อกหมดก็หาเงินบัดนี้
อื
นะ
มอืมถ้าเงินมาพอเลยก็แม่นไว
โดยโดย
โอเคโอเคบ่เป็นหยังดอกอ่าเดี๋ยวจะคุยกับแม่เพิ่น เนาะอ่าแต่เบื้องต้นนี่ก็ อ่า เดี๋ยวเอาเอาให้ไปซื้อก่อนเนาะอ่าซื้ออ่าเหล็กซื้อลาซื้อ
ปูน
ปูนซื้อแร่ซื้อทรายหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเออแล้วก็อันเจ้านี่ไปบ่ได้ดอกเนาะ
แม่น
มีแต่ให้ให้น้องชายแล้วก็กับพ่อเจ้าบ่โอ้กับพ่อพี่น้องเอ้ยมันก็พอไปได้อยู่ไปกับ
ไปบ่ได้แล้ว
พอพอ
ช่าง
พอบ่ได้ไปแล้วก็ให้น้องชายไปกับอ้าวเพิ่นผู้เฮ็ดสร้างเฮ็ดเรือนนั่นแหละ
อืม อืม อืมอืมให้พี่น้องน่ะเบิ่งนำเนาะ
แม่นๆ
เอออันอันมาเฮ็ดเรือนให้นี่พี่น้องบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นแหละ
พี่น้องกันเออใครอยู่ดอกซะให้เพิ่นเฮ็ดให้คักๆแหน่เนาะ
แม่น
อ่าพี่น้องกันก็ต่างช่วยกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเราสิเอาเงินให้ให้เจ้าก่อนเด้อบัดนี้เด้ออ่าเราสิมอบเงินให้เจ้าก่อนนั่นน่ะจำนวนสิบล้านกีบพี่น้องเอ้ยให้เจ้าไปซื้อเหล็กซื้อลาแล้วก็ซื้อแร่ซื้อทรายหั้นแหละอ่าเพื่อมาเฮ็ดเรือนเรานี่พี่น้องเอ้ยเนาะมาก่อมาโบกนี่แหละเฮ็ดเรือนให้เราใหม่พี่น้องเอ้ยอ่าจำนวนสิบล้านกีบก่อนเดี๋ยวที่เหลือจั่งตามมาอีกเนาะแม่เนาะเอ้ารับไว้เด้อแม่เด้อ
สาธุ
อ่าอวยพรให้เพิ่นในอ่า
<coughs> สาธุเด้อผู้
อ่าเพิ่นชื่อแม่ภูเด้อพร้อมครอบครัวหั้นแหละ
สาธุเพิ่นควร
อวยพรให้เพิ่นแหน่
มีอันใจเจ้าท่ามาโผดภายผู้ทุกข์ผู้ยากให้ช่วยเหลือก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อเจ้าร่ำจะรวยแต่นี้ต่อไปขอให้ได้พึ่งอาภาใช้แต่นี้ไปสู่อันชุดชั่วชีวาแหละเป็นผมโพห่มให้ให้ให้ลูกให้หลาน
โดย โดย
ให้หมันให้ยืนสาธุ
เป็นได้คือเว้าจากสั้นๆแท้
<laughs> ตื่นเต้น
บ่
<laughs> ตื่นเต้น
ได้จับเงินสิบล้านแล้วตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นบ่เคย
บ่
บ่เคยมีผู้มาช่วย
อ๋อ
บ่มีผู้วันอยากบ่มีผู้
เคยมีแต่เกิดมา
บ่
วันบ่เคยมีผู้มาสงสารปานนี้ปานนี้มีผู้นี้หั่นคิดสงสารผู้ทุกข์ผู้ยากก็สาธุให้มันให้ยืนเด้ออยู่ดีมีแฮง
โด ย โดย บ่ติไผเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะได้จับเงินสิบล้าน
<laughs>
<laughs> ขอโทษเด้ออย่าว่าซั่นว่าซี้เจ้าเคยได้อยู่บ่แม่
โอ้ บ่
เงินสิบล้านนี่นะบ่เคยเลย
บ่เคย บ่เคย
อืม
บ่เคยได้จักเทื่อแต่เกิดได้ใหญ่มาบ่เคยได้เงินสิบล้าน
โดยหาก็ได้จับนี่แหละเนาะ
หาก็ได้จับจังว่าตื่นเต้น
ครั้งแรกในชีวิตแหละ ครั้งแรกใน
<laughs> จึง
<laughs>
ชีวิต
ตื่นเต้น
โอ้ครั้งแรกในชีวิตเลยพี่น้องเอ้ย
ว่าง่ายๆ
ครั้งแรกในชีวิตแต่เกิดได้ใหญ่มาก็ได้เงินสิบล้านมื้อนี้จังว่าจังว่าตื่นเต้นจนสั่นสั่นเซ็นเซ็น
เนาะ โด ย <laughs> จนสั่นๆนะเพราะว่าเราเว้าอยากสั่นๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่เป็นหยังซะอันน่ะอันซื้ออยู่ซื้อกินก็เอาในนี่หั้นแหละเด้อเพราะว่าโดยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราเป็นคนซื้อเองเหล็กลาเด็กหยังก็หัดแต่ว่าให้ช่างพาไปโบกเนาะอืม
<laughs> จ้าโดย
แม่น
ซื้อซื้อซื้อสร้างซื้อหยังกินนำหั้นแหละเออเพราะว่าเลี้ยงสร้างอยู่ลาวนี่เลี้ยงข้าวเพิ่นพร้อมเนาะ
โดยๆ
แม่น
เออโดยโดยโดยเอาซั่นมันค่ำแล้วบัดนี้เราขอตัวเมื่อก่อนเด้อยายเด้อ
อืมสาธุอยู่ดี
โดยๆขอบใจขอบใจ
โดย
มีแฮงเด
หลาย
เอาอัน้
อ
โดยอ้ายอ้ายก็ฝากอัน
จ้ากัน
อวยพรให้แม่เพิ่นแหน่เพิ่นชื่อแม่ภูได้เด้อสักเล็กสักน้อยเนาะอ่า
โดย เจ้าสบายดีแม่ผู้
เอ่ออันนี้อย่าว่าซั่นว่าซี้พี่น้องเนาะนบมือบ่ได้เนาะมือเนาะพี่น้องอันนี้มันมัน
แม่นนะ
นบมือเดียวกันนบ
มันจ่อง
มันจ้องแล้วมัน
นบมือเดียวกันนบ
อืม เออโดยโดยโดยอ่ะโดยนบมือเดียวก็ได้เนาะ
นบมือเดียวจังซี่ นบมือเดียวนบรถ
เนาะ
เออให้อวยพรให้แม่ภูเพิ่นแหน่เด้อ
เจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อแม่ผู้เด้อเจ้าลำใจรวยเจ้าคำ
โดย
มันเจ้าเยินนี่ต่อไปให้
โดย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 
หายจากโรคภัย
อ่าโดยอ่า
ให้หายโรคภัยไข้เจ็บและแต่ตอนนี้ต่อไป
ความเจ็บอีไรกำไข่อย่ามีให้อยู่ดี
ความ
โดย
มีแห้งตัวนี้ต่อไป
เจ็บจะได้ความไข้อย่ามีตอนนี้ต่อไป
เจ้าก็ได้พึ่งพา
เจ้ามัน
โดย
อาศัยให้ร่ำรวย
เจ้ายืนเจ้าหล่ำเจ้ารวยทันเสาและคำแรง
สาธุโดย
เป็นหัวโพมให้ผู้ค้าผู้ถูกยากเลยแหละ
โดยโดยโดย
คนพิการเนาะ
อ่าโอ้มีความสุขมาตลอดเนาะเนาะจักปีเด้อที่นั่นมานี่
เจ็ด
สามสิบสอง
บ่อันน่ะตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เจ้าถูกถูกผ้า
เอออายุ
ถึกพัน
พันน่ะ
หกปีเจ็ดปี
มานี่ก็ เจ็ดปีซ้ำกัน
เจ็ดปีแล้วป
เจ็ดปี
กับเพื่อนนี่แหละก็ตั้งเฮือนปีหน้าก็พันหัวกันปีนั้นเด้ก็ซ้ำกันนั่นแหละ
อพี่น้อง โด ยโดยอยู่แต่ในนี่แหละเนาะ
แม่นแหละ
อ้อขี้เหี่ยวอยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
ไปบ่เป็นเลยเนาะอ่าเอาจั่งใดก็ดีใจนำเด้ออ้ายเด้อสิได้เฮือนใหม่แหละเนาะ
โดยโดยโดย จ้าจ้า
ก็สิไคกว่าเก่าอยู่ดอกบัดนี้
โดย
<laughs> โดยเอาเราขอตัวกลับก่อนบัดนี้เนาะอ่าโดยโดยโดยอ่ากลับก่อนเด้อยายเด้อ
โดย
จ้าสบายดีเมื่ออยู่ดีอันมือหอดอันเมื่อหอดเรือนเต็งซัน
โดยอยู่ดีมีแฮง อ่านเว้าผิดอีกแล้วสั่นอีกแล้ว
อืม ให้เดินเดินทางตลอดปลอดภัย
ให้ เมื่อหอดเรือนเต็งซัน
อืม
โดยโดย
เจ็บจะได้ไข่อย่ามีเด้อเจ้าก็ดี
โดยสาธุเนาะ
ให้ได้พึ่งพาอาศัยตัวนี้ต่อไป
โดยโอเคพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องทั้งแม่ผู้พร้อมครอบครัวขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะเจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเนาะทั้งแม่พร้อมครอบครัวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่เตียงมาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ป๊าโธ่ก็จนค่ำเพื่อจะมาฮอดนี่พี่น้องเอ้ยสี่โมงแลงเนี่ยเนาะเส้นทางมันก็ไกลพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็แต่ว่าจะเอาเงินขึ้นมาให้เพิ่นให้มันอ่าให้เพิ่นเริ่มก่อสร้างก่อตั้งขึ้นให้มันแล้วมันทั่วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นก็ท่าเบิ่งอยู่เพราะว่าเพิ่นได้ฝากเงินมาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นก็สิฝากมาตามหลังอีกเนาะพี่น้องเนาะอืมบ่เตียงก็สิบ่มาเรื่อยปานใดโดนๆมาจอบเทื่อหนึ่งแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำมันก็แพงแน่เนาะอ่ามามื้อนี้ก็
เติมแปดแสนห้าสิบพันกีบพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินหยังเลยเงินแปดแสนเนาะ <laughs> แต่อาจจะบ่เบิดดอกยังได้อีกมื้ออื่นอีกมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ยมันก็ไกลแฮงเนาะอ่ะบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนนั่นแหละเนาะที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็จนจบบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยก็ท่าเบิ่งนำกันว่าเฮือนเราสิงามหรือสิขี้ร้ายส่ำใดพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าก็อยู่ดีมีแฮงเด้อเบิดสุขุทุกคนพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่เตียงก็สิขอตัวลาแล้วพี่น้องเอ้ยขอตัวกลับก่อนค่ำแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอาไปแล้วเด้อพี่น้องบ๊ายบายเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง